พี่น้องที่รัก พระเจ้าทรงรักประชากรมาก พระองค์ทรงช่วยเหลือพวกเขาจากการเป็นทาสที่อียิปต์ แต่เขาทั้งหลายกลับทรยศ ตามที่มีเขียนไว้ในหนังสือประกาศกโฮเชยา เริ่มต้นในบทที่ 1-3 ที่เปรียบเทียบว่าเป็นความรักของคนที่ถูกคนรักทรยศ และในบทที่ 11 เปรียบเทียบพระเจ้าทรงเป็นบิดาและถูกบุตรทรยศอีก ทั้งที่พระองค์ทรงเลือกและทรงรักพวกเขา พระเจ้าทรงโอบอุ้มเอาพระทัยใส่อย่างดี แม้จะมีการทรยศและต้องถูกลงโทษ แต่ความรักพระเจ้ามีมากกว่าการลงโทษ และเราได้เห็นพระเจ้ายังคงให้มีคนที่รอดพ้น เพื่อรักษาพงศ์พันธุ์ของพวกเขาไว้ และยังทรงฟื้นฟูพวกเขาทั้งหลายอีกด้วย คริสตชนต้องเลียนแบบสิ่งที่พระเจ้าทำคือรัก ตระหนักเสมอว่าคริสตชนคือใคร เหมือนที่พระวาจาบอกว่า เพราะเราเป็นพระเจ้ามิใช่มนุษย์ เราเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ในหมู่ท่าน เราจะไม่มาด้วยความโกรธ ในจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวเอเฟซัสได้แสดงให้เห็นว่า พระเจ้าทรงเปิดเผยธรรมล้ำลึกให้บรรดาคณะสาวกได้รับรู้ ซึ่งท่านถือเป็นพระสถานที่พระองค์ทรงเรียกท่าน ให้มาประกาศเทศสอนข่าวดีที่เป็นธรรมล้ำลึกให้ได้เห็นจริง และไม่ใช่เพียงแต่กับชาวยิว แต่รวมไปถึงคนต่างชาติด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นไปเพื่อให้ทุกคนได้รู้ถึงความยิ่งใหญ่และพระปรีชาญาณล้นเหลือของพระองค์ เปาโลถูกเรียกมาเพื่อประกาศถึงความไพบูลย์ของพระเจ้า และท่านขอให้พระเจ้าประทานพระราชกำลังและความไพบูลย์นี้แก่ผู้มีความเชื่อ ให้พวกเขามีชีวิตภายในที่เข้มแข็ง ให้พระเยซูเจ้าได้ประทับอยู่ภายในใจ โดยการมีความเชื่อ ที่นำสู่ความรอดอาศัยพระองค์ผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรัก พระองค์ทรงกอบกู้มนุษย์ทั้งหลายขึ้นมาจากบาป สิ่งที่พระองค์ทรงกระทำสะท้อนถึงมิติแห่งความรักของพระองค์ได้อย่างดี ความรักนี้กว้างจนสามารถครอบคลุมบาปทั้งหลาย มีความยาวเป็นนิรันดร มีความลึกจนสุดตามที่เราเห็นได้จากการถ่อมองค์ลง และความรักนี้ยังสูงจนสามารถยกเราขึ้นสู่สวรรค์ได้อีกด้วย วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้ระลึกถึงในทุกครั้งที่สมโภชผ้าฤทัยศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของพระเยซูเจ้าว่า พระเยซูเจ้ารักเราถึงกับยอมตายบนไม้กางเขน เพื่อช่วยเราให้ได้รอดพ้น